สวัสดีค่ะเจนะคะ แม่หมอแห่งช่อง Dash Bit นะคะ มาเรามาต่อกันกับการแอบเปิดไพ่ส่องดวงหนุ่มๆ GOT เซเว่น กันหลังจากที่เขาเลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับ JYP นะคะ ว่าอนาคตการเป็นศิลปินหรือการทำงานของพวกเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ถึงคิวหนุ่มหน้าหวานคนสุดท้าย Jinyong โอมมาน้องลูกพีชของเรานั่นเองนะคะอ่ะก่อนที่จะไปดูดวง Jinyong ฉันขอเมานิดนึงคือแบบเมื่อเช้าตื่นมาคือแบบ happy happy มาก คือแบบเอ่อมันมีข่าวออกมาที่แจ็คสันตกลงดีลได้กับทางเอ่อไม่ใช่แจ็คสันเพราะว่าเขาเขาดีลกันในนามทีมหวังใช่ไหมในเรื่องของการเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทซับรามอะเธอ คือฉันเพิ่งทำคลิปออกมาตอนเมื่อวันก่อนเมื่อวันก่อนก็คือแบบอ่าทำคลิปถ้าใครยังไม่ไปดูอ่ะเปิดเข้าไปที่ช่องเราไปไปไล่ดูได้นะ คือตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยจะเงิบหรือเปล่าวะถ้าเงิบนี่กูได้ปิดช่องแน่ๆเลยอะไรแบบเนี้ยคือก็แอบดูดวงว่าเขาจะตกลงกันได้แล้วทางทีมหวังอ่ะจะได้เป็นหุ้นส่วนกับบริษัทซับรามไหมก็แบบก็ทายออกมาว่าแบบเออจะได้อะไรแบบเนี้ยเธอแล้วทีเนี้ยตื่นเช้ามาก็มานั่งอ่านคอมเมนต์ใน inbox แล้วก็ตอบเอ่อ subscriber หลายๆท่านอะไรอย่างเงี้ยพอสุดท้ายเปี้ยงสิบห้านาที subscriber ท่านหนึ่งเมนต์มาบอกว่าเธอเขาเขาตกลงกันได้แล้วเขา official แล้วเนี่ยไปดูใน ไอ จี ก็เลยแบบไปไล่ดูใน ไอ จี Oh my god จ้ะแอบขิงนิดนึงว่าทายถูก <laughs> ขอแอบขิงนิดนึงคือแบบใดๆคือไม่ใช่ว่าแบบอยากดังหรือไม่ใช่ว่าเอ่อมีความสุขที่ทายถูกแต่มันก็มันก็มีความสุขแหละแต่คือแบบที่สุดคือการที่แจ็คแจได้ไปอยู่ด้วยกันได้มีอะไรที่มัน relate เกี่ยวข้องกันอะไรแบบเนี้ยเธอฉันมีความสุขกับการที่เขาตกลงกันได้มากกว่ากับการที่ฉันทายถูกหรือไม่ต้องปิดช่องคือมันปลื้มปริ่มมากอะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบขอเมานิดนึงขอขิงนิดนึงก่อนที่จะไปดูดวง Jinyong นะอะไรแบบนี้อ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยมาดูดวง Jinyong กันว่าอนาคตของ Jinyong ในเส้นทางการทำงานแล้วก็การบันเทิงของเขาจะเป็นยังไงนะคะคือเอาจริงๆก็ไม่ไม่น่าจะเป็นห่วงอะไรยังไงแต่เรามาดูซิว่าอ่า detail มันจะเป็นยังไงนะคะเพราะดูแล้วอะเธอดูไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้คือเอาจริงๆนะสิ่งที่มันไม่ดีนู่นนั่นนี่หรือว่าอะไรก็ตามงานหนักงานเหนื่อยหรือว่าใดๆก็ตามคือ he no สน no care ค่ะค่ะ he มองขึ้นไปบนสู่ความสำเร็จคือเชิดหน้าเชิด up แล้วก็ มีเส้นทางที่ดีรออยู่อยู่แล้ว แล้วก็มองว่าน่าจะ ประสบความสำเร็จได้แหละถ้าดูจากเนี้ยเพราะว่าเอาจริงๆหลายๆสิ่งหลายอย่างพื้นฐานที่ที่ฮีมีมาหรือว่าอะไรยังไงหลายคนไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับไม่ว่าจะแบบความสามารถหรืออะไรยังไงอ่ะมันคอยประคับประคองฮีอยู่แล้วอะไรก็ตามที่ที่มันมันแย่คือ Jinyong เป็นคนมองโลกในแง่ดีมองมองถึงมองแต่สิ่งที่ดีหรือความเป็นไปได้แล้วก็มุ่งหน้าสู่ความสำเร็จแล้วก็มีความอดทนอดกลั้นหรือว่าไม่ยี่หระต่อความเจ็บปวดหรือว่าปัญหาและอุปสรรคใดๆทั้งนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยแบบอ่ะโอเคไม่ต้องเป็นห่วงที่ผ่านมารู้สึกว่าตัวฮีเองแบบ ตัวน้องเองอ่ะถูกสั่งห้ามไม่ให้ไม่ให้ทำอะไรเยอะคือเท่าที่เปิดดูมาหกคนแล้วนะคือดูเหมือนกับว่ามีมีข้อจำกัดในเรื่องของการแสดงศักยภาพหรือว่าการการทำงานของเด็กๆเยอะเพราะว่ามันมีไพ่ของแฮงแมนเอยไพ่ใบนี้คือแบบออกออกมาเกือบทุกคลิปเลยอะที่เราเปิด Oracle อะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นไพ่ของการถูกสั่งห้ามหรือการจำใจที่จะต้องเดินออกจากจากที่นี่หรือถ้ามองในอีกแง่มุมนึงคือข้างหน้าไม่รู้ว่าจะจะมีอะไรเกิดขึ้นแหละแต่ที่แน่ๆก็คือแบบไม่ไม่เอาที่เดิมละอะไรที่มันอยู่ข้างหลังก็ทิ้งไว้ข้างหลังก็คือไม่น่าจะกลับไปหรือว่ามีมีความตั้งใจมันเป็นในเรื่องของความตั้งใจที่แน่วแน่แล้วแบบไอ้เนี่ยคือแบบฟาดลงมาเลยคือแบบอ่ะไปเสี่ยงเอาข้างหน้าถึงแม้ว่าการออกมาจากจากจากที่เดิมถ้าดูจากหน้าหน้าไพ่อะการออกมาจากบ้านหรือออกมาจากที่กำบังไม่ว่ามันจะเปียกมันจะหนาวมันจะอะไรยังไงแต่เขาก็เออเขาก็ไม่ยี่หละเขาก็เลือกที่จะเดินออกมาอะไรแบบนี้ค่ะก่อนหน้านี้คือเหมือนกับแบบว่าสิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขาไม่สามารถคว้ามาได้หรือว่าเขาพยายามตามคว้าบางสิ่งบางอย่างหรือก่อนหน้านี้ไม่มีโอกาสที่จะคว้ามันมันจะมาถึงจุดเปลี่ยนมันมาถึงจุดเปลี่ยนการที่เขาต้องไล่ตามความฝันหรือไล่ตามบางสิ่งบางอย่างหรือว่าอะไรแบบนี้นะมันจะมาถึงในเรื่องของทางแยกทางแยกแล้วเขาจะมีโอกาสที่จะเลือกโอกาสที่จะเลือกมากขึ้นโอกาสที่จะเลือกด้วยตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะมากกว่าคือมันมาถึงเห็นไหมว่าเด็กมันมาถึงจุดในเรื่องของทางแยกและตัวเลือกตรงนี้เห็นป้ายไหมคะว่ามันเป็นเหมือนแบบสนามเด็กเล่นคือเป็นอะไรที่มันเป็นเด็กๆคือเอ่อความเป็นเด็กหรือว่าอะไรก็ตามที่มันกรุบกริบหรือว่าแบบใดๆก็ตามแต่สิ่งที่เขาหันมองคือการเติบโตคือการเป็นผู้ใหญ่หรือว่าอะไรที่มันจริงจังพวกนี้มันจะดูจริงจังสนามเด็กเล่นกับโรงอาหารหรือว่าการเติบโตหรือว่าใดๆก็ตามฝั่งนี้มันจะเป็นในทิศทางเรื่องของการเติบโตและความจริงจังหรือว่าอะไรที่มัน bigger หรืออะไรที่มันมากกว่าสองป้ายกับป้ายเดียวอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งเขาก็จะมาถึงจุดที่เขาจะเลือกในสิ่งที่เขาเลือกสิ่งที่เขาเลือกเขาจะทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเจ็บปวดหรือใดๆก็ตามหรืออะไรก็ตามคือเขาจะข่มมันไว้เพื่อมองถึงในแง่ของความสำเร็จแล้วเขาก็จะอดทนแล้วเอาจริงๆนะ Jinyong เป็นคนที่แบบว่า ถ้าดูจากหน้าไพ่แบบเนี้ยมองเห็นในแง่ของสัจธรรมมองเห็นในแง่ของคือรับฟังสิ่งที่ดีๆหรือว่ามองหาโอกาสหรือว่าเอ่อมองที่แสงสว่าง head หน้า up เอ่อหมายหมายถึงว่าอะไรเนี่ย mix กันไปหมดเลย ขอโทษที ถ้าพูดไม่รู้เรื่องก็ขอขอโทษด้วยนะคะ ในบางครั้งมันวกไปวนมา เพราะว่าเราอัดคลิปสดอะไรแบบเนี้ย มันไม่มีสคริปต์อะไรเงี้ย อาจจะอาจจะมีบ้างที่แบบมั่วๆไปบ้างอะไรแบบเนี้ย พูดไม่พูดไม่รู้เรื่องบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆปรับปรุงนะ นั่นแหละหมายถึงว่าตัวเนี้ยคือเขาเขามองหาในในแสงสว่างเขามองไปสู่ทางข้างหน้า แล้วมันก็มีโอกาสแสงสว่างเปรียบเสมือนโอกาสใหม่ๆอ่าโอกาสใหม่ๆ แถมยังเขายังถือในแง่แบบถือความสำเร็จถือความสามารถคือพกพาในในคุณงามความดีในความสามารถในอะไรยังไงอะไปอยู่แล้ว แล้วแบบทุกคนคอย support คอยนู่นนั่นนี่หมดเอาจริงๆ นั่นแหละคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรมามาทำอันตรายหรือว่ามาทำให้ให้ Jinyong ตกต่ำลงได้นะคะ ดูจากต่อไปนี้อะไรแบบนี้นะคะอ่ะมาดูต่อกับไพ่ยิปซีกัน เธอฉันมองว่านะเอาจริงๆถ้าอ่าในฉันถามลงลึกไปอีกว่าในแง่ของการแสดงฉันมองจากภาพรวมเนี้ย Jinyong หลายๆที่คนหลายๆที่หลายๆที่ข่าวออกมาแล้วทุกคนเห็นและทราบกันดีอันนี้แบบเออเขาเซ็นสัญญากับบริษัทที่ที่มันเอเจนซี่ที่มันเป็น เอ่อเกี่ยวกับในในแง่ของนักแสดงเป็นหลักถูกไหมเพราะฉะนั้นเขามาในในแง่ของนักแสดงฉันจะไม่บอกว่าฉันดูไพ่แต่ไพ่มันก็ออกมาพวกเธอเห็นไหมส่วนใหญ่แล้วมันจะ ไพ่มันจะออกในลักษณะการแสดงมากกว่าในแง่ของ performance บนบนเวทีหรือการเป็นนักร้องหรือว่าการเป็นเอ่อ มันมีความจริงจังอ่ะมันมีความจริงจังมันมีแบบเออมันมันไม่ได้ออกในแง่ที่ว่าไม่ใช่ว่าเขาจะไม่กลับมาเป็นนักร้องหรือเป็นไอดอลหรือว่าจะไม่ร้องเพลงอีกนะแต่ว่าทางหลักของเขาอ่ะเรามองว่าแบบ เรามองว่ามันทางหลักของเขาเธอเห็นไหมชายหญิงอะไรแบบเนี้ยพวกอะไรแบบเนี้ยดูดูจากสไตล์แบบพวกเนี้ยคือฉันมองว่าเขาจะไปทางสายนักแสดงแบบเต็มตัวจริงๆ แล้วดูจากข่าวก็คิดว่าแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นงานในในเชิงนั้นนะคะถ้าดูจากข่าวมาอะไรแบบเนี้ยแล้วดูแล้ว Jinyong อ่ะเหมือนมีการเรียน acting เรียนการแสดงนู่นนั่นนี่เพิ่มเติมหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะเหมือนแบบเอ่อมีการทำคือคนคนนี้เอาจริงๆนะ ขอโทษนะคะอากาเซ่คือถ้ามองว่าแบบเอ่อเขามีพรสวรรค์ไหมใช่แต่ว่าเรามองว่าในความเป็น Jinyong อ่ะพรสวรรค์ของ Jinyong อ่ะคือคนใฝ่รู้คือคนที่ practice คือคนที่แบบ คือคนที่ฝึกหนักคือคนที่แบบว่าเอ่อคือคนที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยกับการกับการฝึกกับการแบบเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนที่เคยเห็นข่าวๆมาน้องซ้อมบทหรืออะไรยังไงอยู่ตลอดเวลาทุกที่ทุกครั้งที่มีโอกาสอะไรแบบเนี้ยเออเป็นคนที่แบบว่าฝึกหนักเป็นคนที่แบบว่ามีพรแสวงค่อนข้างหนักเขาทำได้เขาทำได้แหละแต่เขารู้สึกว่า limit หรือว่าขีดจำกัดของเขาเขาสามารถที่จะแหกมันออกไปได้อีกเขาอยากได้เขาแบบเขาอยากได้ความเป๊ะหรือว่าอะไรที่มันมัน มันไม่ต้องทำซ้ำบ่อยๆ ถ้าเขา practice ถ้าเขา practice ไปจนมันมันโอเคแล้ว มันได้แล้ว มันดีแล้วการพอเขาลงมือทำแล้วปุ๊บ ให้มันจบไปแบบที่ไม่ต้องเสียเวลาคนอื่น ไม่ต้องเสียเวลาตัวเอง หรือให้มันมันโอเคไปเลยอะไรแบบนี้ค่ะ คือพรสวรรค์ของเขาคือ คือการที่เขา แบบ คือการที่เขาแบบชอบที่จะฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอด แล้วไม่เหนื่อยกับการที่จะต้องเอ่อพัฒนาตัวเอง เขาจะเรียกว่าอะไรอะเธอ ฉันใช้คำพูดไม่ถูกอะเหมือนมันมันอยู่ในหัวนะ แต่ไม่รู้จะพูดออกมายังไง นั่นแหละ พรสวรรค์ของเขาคือการการที่เขาแบบว่า เอ่อ แสวงหาความความรู้ใหม่ๆ หรือว่าฝึกฝนมัน หรือว่าทำอะไรกับกับสิ่งที่เขาอยากจะได้แบบที่เขาไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย หรือว่าไม่ไม่รู้จักแบบ เออไม่ไม่ท้อกับมันอะไรแบบเนี้ยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วทีนี้เท่าที่ดูแล้วอะเรามองว่าในอนาคตอะในแง่ของการแสดงของของ Jinyong เองอะ เราให้ประมาณสามปีไม่เกินสี่ปีแล้วว่า Jinyong จะเป็น top star top star คืออยู่ในระดับที่ว่าอ่าแถวหน้าอ่าเป็นนักแสดงแถวหน้าของของเกาหลีได้เลย ถ้าเทียบกับรุ่นพี่ที่เขารู้จักอะไรแบบที่ที่เขาเติบโตมาด้วยกันหรือที่รู้จักหรือว่าดาราแถวหน้าเกาหลีเราก็ไม่รู้นะว่ามีใครบ้างหรืออะไรยังไง เอาจริงๆเราก็ไม่ค่อยได้ดูซีรีส์เกาหลีเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยก็เพิ่งจะมาได้ดูได้ได้ไม่นานเริ่มตามมันได้แค่เดือนเดียวเอาจริงๆนั่นแหละเรามองว่าเขาอาจจะเป็น top star ระดับแถวหน้าแล้วแบบงานชุกงานชุมอ่ะคือเต็มที่ไม่เกินแบบไม่เกินสี่ปีแต่คิดว่าน่าประมาณสามปีก็น่าจะอยู่แบบติดลมบนแล้วอะไรแบบนี้ค่ะเกิดขึ้นจากที่ผ่านมาเธอดูนะไพ่ใบ Hanged Man ออกบ่อยมากใน part อดีตของพวกเขา เอ่อคือการคือการแบบ คือการอยู่ในกรอบคือการถูกห้ามคือการถูกอ่าถูก hang หรือว่าคือ คือความอึดอัดแล้วไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เต็มที่อะไรแบบนี้ค่ะเกิดขึ้นแล้วทีเนี้ยมัน เอ่อดูจากที่แบบถามว่ามันมีความสุขมันก็มีกึ่งสุขกึ่งดิบอะด้วยความที่มันเป็น The Moon อะไรแบบนี้ค่ะแต่ทีเนี้ยมันจะเป็นมันเป็นการเฝ้ารอโอกาสในการเปลี่ยนแปลงในการเปลี่ยนแปลงในการปรับเปลี่ยนตัวเองหรือว่าเส้นทางชีวิตของตัวเองสำหรับ Jinyong ให้มันเป็นในลักษณะที่แบบว่าการโตขึ้นการจริงจังมากขึ้นหรือว่าการปรับเปลี่ยนไปทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำหรือว่าสิ่งที่เขา แบบนึงนะ หรือเป็นสิ่งที่เขาตามหามาตลอดหรือสิ่งที่เขาวางวางไว้คือจริงๆเท่าที่อ่านข่าวมาหรือว่าเท่าที่เห็นเขานี่กันคือ Jinyong เหมือนอยากที่จะไปทางสายนักแสดงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะคะถ้าถ้าใครรู้คือเมนไว้ให้หน่อยเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ตามอ่านหรือว่าดูดูทุกคลิปอะไร ของเขา แต่ว่าตอนที่เขาเริ่มเข้าวงการน่ะ เจไม่แน่ใจว่าเบื้องต้นเขาอยากที่จะเป็นนักแสดงหรือว่าอยากที่จะเป็นเอ่อศิลปินหรือว่าเป็นเป็นไอดอลหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ว่าในอนาคตพวกเขาเขาจะได้ตามความฝันสิ่งที่เขาไม่เคยได้ทำหรือไม่ไม่สามารถที่จะคว้ามาได้แบบ คือเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือว่าจริงจังหรือทำให้มันจริงจังหรือว่าเป็นกิจจลักษณะเกิดขึ้นน่ะนะคะ นั่นแหละเขาจะแล้วอีกอย่างหนึ่งถามว่า ด้วย The Star The Star คือในแง่ของศิลปินในแง่ของความเป็น star นั่นแหละได้เข้ามาแล้วยังไงยังไงทาง Jinyong ก็ประสบความสำเร็จแน่ๆแล้วเราฟันธงได้เลยว่าสาม สามถึงสี่ปี he ได้อยู่แถวหน้า top star แถวหน้าแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณสามปีอ่ะคือไม่รู้ว่าทำไมแต่ว่าแอบไว้ละกันเพราะในเรื่องของ timing ใดๆก็ตามฉันก็ไม่ใช่เทวดาเนื้อที่จะแบบเป๊ะได้ขนาดนั้นก็ขอ late ไปสักสี่ปีแต่จริงๆอ่ะมั่นใจอยู่ที่ประมาณสามปีอะไรแบบนี้นั่นแหละค่ะก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรช่วงนี้เป็นช่วงของการแบบอาจจะเรียน acting ใหม่ๆ acting ไม่ใช่ใหม่ๆ acting เพิ่มเติมหรือว่าการพักผ่อนการเรียนรู้แล้วก็การรอโอกาสที่มันจะเข้ามาอีกทีหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันอย่างที่บอกสถานการณ์ช่วงนี้มันก็โควิดอ่ะเนาะมันก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอเวลาเขาถือคบเพลิงเขาถือโคมไฟเขามีโกเขามีสิ่งที่นำทางเขามีเป้าหมายเขามีทางเดินอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะช้านิดนึงอะไรแบบนี้ค่ะแล้วในอนาคตข้างหน้าเรามองว่า Jinyong อาจจะผันตัวมาทำธุรกิจก็ได้ด้วยก็ได้อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพวกอสังหาอสังหาหรือว่าธุรกิจข้ามชาติหรือว่าจะมีการ co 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 งานจะมีการ co งาน co-working กับกับเพื่อนชาวต่างชาติเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะต้องรอดูนั่นแหละ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะสำหรับอนาคตของ Jinyong ยังไงก็เรามองว่าแบบเออ สามสี่ ปีอะ he ปังแน่ๆคือจริงๆไม่ใช่ว่า he จะไปปังตอนนั้นนะคือมันจะค่อยๆมันจะค่อยๆแบบว่าอ่าค่อยๆดีขึ้นค่อยๆมีชื่อเสียงมากขึ้นแต่เหมือนแบบจะจะปังสุดขีดอะจะอยู่ที่ประมาณช่วงนั้นแค่นั้นเองค่ะจบไปสำหรับการดูดวง Jinyong เอ้ยเดี๋ยวนะขอโทษที ลืมดู ขอโทษทีค่ะลืมลืมบอกลืมอ่านไอ้นี่ให้ฟังตอนเนี้ยอ่ะโอเคอันนี้จบไปอันนี้มันเป็น part อดีตก็คือรู้สึกว่า he แบบยังไง he ก็คงจะ release อะ forgive and learning ก็คือเอาจริงๆ Jinyong ก็ไม่น่าจะคือที่ผ่านมาไม่ว่ามันจะมีปัญหาหรืออะไรยังไงก็ตามเขาก็คงจะ forgive แล้วก็ปล่อยไปแล้วก็ อ่าเก็บไว้เป็นประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้อะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าแบบอ่าหลังจากที่เขามี experience เห็นไหมแบบเออ as you release and heal the past เอ่อ your you experience more love in your เอ่อ present moment ภาษาอังกฤษง่อยมากเลยขอโทษด้วย เออ นั่นแหละ นั่นหมายถึงว่าแบบเออเดี๋ยวมัน he he release อ่าในใน คือปลดปล่อยในเรื่องของอะไรก็ตามที่มันติดใจหรือที่มันเคยมีปัญหาเกิดขึ้นในในอดีตที่ผ่านมาแล้วอะค่ะเอ่ออนาคตอะค่ะ มันจะเป็นมันจะเป็นเหมือน อ่าประสบการณ์ประสบการณ์นู่นนั่นนี่หลาย ๆ อย่างที่ he ได้เรียนรู้มาอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันจะทำให้ he แบบเป็นที่รัก he แบบเออประสบความสำเร็จในอนาคตเกิดขึ้นได้ในในปัจจุบันและอนาคตอะนะคะ ต่อไปดูดิ playfulness คือแบบเป็นเป็นช่วงที่ have fun เป็นช่วงที่ he จะมีความสุขแล้วก็เหมือนแบบเหมือนกับไม่รู้จริง ๆ นะ อันนี้แบบขออากาเซ่เม้นเม้นตอบให้หน่อยว่าแบบจริง ๆ แล้วตอนที่ Jinyong อ่ะ เข้าวงการเขาอยากที่จะเป็นนักแสดงหรืออยากที่จะเป็นไอดอลเพราะว่ามันมันดูแล้วเหมือนกับ พอเขาอ่ะจะได้กลับไปเป็นเหมือนเขารู้สึกเขาจะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง หรือเขากำลังจะ ตามไขว่คว้าในสิ่งที่ขาดหายไปหรือสิ่งที่เขาตั้งใจหรือว่าบางอย่าง อ่าอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะ ที่เขาอยากอยากที่จะหรือไม่ก็อาจจะเป็นอารมณ์ที่รู้สึกว่าแบบ เบาขึ้น มีความสุขมากขึ้น ปลดปล่อยมากขึ้น เริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ playfulness เพราะมันเป็นไพ่เด็กอะไรแบบนี้ด้วย แล้วทีเนี้ยอย่างที่บอกเห็นไหมด้วยไพ่ King ไพ่ Empress เอย พวกเนี้ยอย่างที่เราบอกคือมัน this is could be the one ตอนเนี้ย อ่าเราเรามองถ้าอ่านจากจากความความรู้สึกของเราที่มันเป็นไพ่พวกนี้มา เรามองว่ายังไงเขาก็จะเป็นคนหนึ่ง คนนี้แหละคือจะเป็นคนที่ใช่ในอนาคตที่จะเป็น top star เกิดขึ้นอ่าอีกคนหนึ่งของเกาหลี ในแง่วงการบันเทิงในแง่ของการแสดงอีกประมาณสัก สามสี่ ปี จริงๆ โอเคค่ะ จบไปสำหรับ Jinyong นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ถ้าคลิปพูดไม่รู้เรื่อง วกไปวนมาติดติดขัดขัดขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ